7วันอันตรายครับ วันนี้เริ่มนับหนึ่งแล้วนะครับ ไทยเป็นยังไง และลาวเป็นยังไง สงสัยคงต้องฝากลาวเที่ยวแล้วนะครับ ปีใหม่สงกรานต์ไทยลาวปีนี้นะฮะ สบายดี สวัสดีครับ เรามาดูกันนะครับว่า 2 ประเทศเนี้เป็นยังไงนะฮะ ฝั่งลาวเป็นยังไง ฝั่งไทยเป็นยังไงนะครับ อย่างเช่นแอดมินอ้อยนะครับ เป็นแอดมินผู้สาวอยู่ที่สปป.ลาวอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์ครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขาได้จองตั๋วเครื่องบินนะครับ ที่จะไปหลวงพระบาง ตั๋วเต็มหมดเลยครับ ไม่สามารถหาตั๋วได้เลยนะครับ ถึงทุกวันนี้ซึ่งจะเดินทางไปพรุ่งนี้จะเก็บภาพสวยๆ งามๆนะฮะ แล้วก็บรรยากาศในปีใหม่สงกรานต์ไทยและลาวที่หลวงพระบางเอามาฝากพวกเรากันนะครับ แต่ตอนนี้ยังหาตั๋วไม่ได้เลยครับ สงสัยคงต้องไปทางด้านรถยนต์รถตู้กันแล้วนะฮะ ก็เรากำลังจะบอกว่าที่ลาวเนี่ย เขาก็จะมีการผ่อนคลายนะครับ แต่ขณะเดียวกันยกเว้นลดวิธีการของการเที่ยวลงนะครับ คือเขาประกาศออกมาตั้งนานแล้วล่ะครับว่าเกี่ยวกับเรื่อง ไม่ให้มีปาร์ตี้ ไม่ให้มีคอนเสิร์ต ไม่ให้มีการรื่นเริง ไม่ให้มีการสาดน้ำ น้ำแข็งน้ำเปื้อนอะไรตามท้องถนนนะฮะ อันนี้ออกมาแต่ละแขวงออกมาประจำกันเลยครับ แต่ว่าขณะเดียวกันเขาก็ยังมีรู้สึกถึงความผ่อนคลายนะครับ เพราะว่าไม่มีผู้ระบาดหรือติดเชื้อเข้าในประเทศนะฮะ หันมาดูของไทยเองเนี่ยกลับกลายเป็นว่าณวันนี้เกิดผู้ติดเชื้อเกิดขึ้นครับ ก็เลยมีการยกเลิกโรงแรมเที่ยวบิน รถบขส.รถไฟเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ทุกคนแห่คืนตั๋วครับ คนที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับของเมืองไทยนะครับ ทุกคนเนี่ยต่างคืนตั๋วกัน อย่างเช่นรถไฟเนี่ยเมื่อวานนี้คืนตั๋วไปแล้วถึง 4,000 กว่ารายนะฮะเป็นร่วมเป็นเงินก็ประมาณ 2 ล้านบาท แล้วเขาก็ออกมาบอกว่าแต่ละคนเนี่ยสามารถยกเลิกตั๋วรถไฟได้นะครับ คนลาวหรือคนไทยที่กำลังจะเดินทางไป ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถคืนตั๋วได้ 100% นะครับ แต่ต้องบอกก่อน 3 ชั่วโมงครับ แล้วก็ขณะเดียวกันบขส.รถขนส่งมวลชนนะครับ ก็สามารถคืนตั๋วได้เหมือนกันครับ ตั้งแต่การเดินทางตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 18 เมษายนนี้นะครับ ต้องบอกก่อน 3 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็สามารถคืนตั๋วได้ 100% หรือว่าเราจะเลื่อนวันไปจนกระทั่งถึงสิ้นปีก็ได้นะครับ เมื่อวานนี้ทางบขส.เนี่ยก็ออกมาว่าได้มีการคืนตั๋วถึง 5,000 ใบด้วยกันนะครับ อันดับ 1 ในการคืนตั๋วก็คือที่ภาคอีสานนะครับ เป็นอันดับ 1 เลย อันดับ 2 ก็คือภาคเหนือนะฮะ ในมาตรการตรงนี้เนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยเราคงจำเป็นต้องเดินทางนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยออกมารณรงค์กันว่าถึงแม้แต่เราต้องเดินทางเราอยู่บนรถเราอยู่บนที่แออัดเนี่ยเราต้องใส่หน้ากากอนามัย 100% นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในส่วนของการสุ่มเสี่ยงอยู่ แล้วก็ตรวจทานดีๆว่าก่อนที่จะเข้าไปในจังหวัดไหนเนี่ยเราต้องกักตัวหรือเปล่าต้องดูที่ปลายทางด้วยนะครับว่าณตอนนี้เขามีมาตรการของแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยเป็นยังไงแต่ขณะเดียวกันมาไปดูที่สปป.ลาวครับในฟีดข่าวในแต่ละข่าวเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ใน YouTube เองใน Facebook เองเนี่ยก็มีความใจดีเหลือเกินครับออกมาบอกอ้ายว่าอ้ายไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะเที่ยวเผื่อ เรามีความรู้สึกว่าทำไมเป็นคนใจดีหรือใจร้ายจังเลย <laughs> นะบอกปากเซบอกออกมาว่า อ้ายที่เนี่ยเขาก็จะมีของนักศึกษานะที่เกี่ยวกับเรื่องการจัดเลี้ยงหรือว่าการทำบุญประเพณีของนักศึกษาที่ร่วมกันนะฮะแต่ว่าไม่ได้เป็นการลื่นเริงนะฮะเป็นลักษณะของทำบุญบายศรีสู่ขวัญกันนะฮะแล้วผมก็เห็นจากวันนี้มาตอนเช้าเนี่ยแต่ละที่แต่ละเมืองเนี่ยเขาก็ทำบุญประเพณีปีใหม่กันแบบเรียบง่าย
มาลายส่งเป้าหอดข้างในคนเจ้าอย่าได้ผ้า มาหอดข้างหน้าคนเจ้าอย่าได้สนปะเขามาหอดเขาไอ้คนเจ้าอย่าได้ทอดนวด มาคนคอนคนเจ้าจะได้สถานก็เบียดที่พายมาสุแจง หอมกันแล้วจึงนำมาวาง อีหิตตาวามาเยอะ ผู้ตก
เราก็อยู่ในรีตครองประเพณีไม่มีการสาดน้ำไม่มีการ ปะแป้งไม่มีการลื่นเริงไม่มีการถือปืนฉีดน้ำเหมือนทุกๆปีที่เกิดขึ้นนะฮะ แต่ว่ามาคราวนี้เนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าเขายังผ่อนคลายนะฮะก็ยังมีการจัดงานอยู่หลวงพระบางจาก7วันก็เหลือ3วันนะฮะนครหลวงเวียงจันทร์เองก็เริ่มที่จะมีการทำบุญตักบาตรแล้วเขาก็ จะเริ่มกันก็วันที่14นะฮะแต่วันนี้มันก็เหมือนเป็นวันหยุดยาวแล้วกันก็เหมือนกับวันนับหนึ่งของ7วันอันตราย แต่มาปีนี้เนี่ยตอนแรกเราก็ห่วงนะครับว่า7วันอันตรายเนี่ยมันจะสนุกเกินไปหรือเปล่ามันจะมีอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าเนี่ยแต่พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าคนเนี่ยค่อนข้างที่จะกังวลแล้วก็อยู่กับบ้านแล้วก็ ยกเลิกท่องเที่ยวเนี่ยไปเยอะมากๆเลยครับเมื่อ2วันก่อนเนี่ยมีการยกเลิกโรงแรมเนี่ยเกือบ 20% เลยนะครับ แล้วก็มาวันนี้เราได้ข่าวที่เสม็ดทะเลสวยงามมากๆเลยครับเขาเตรียมพร้อมที่จะออกไปเที่ยวนะครับมันเหมือนกับปีที่แล้วเลยครับที่สงกรานต์เหมือนกันนะตอนนี้เลยอะทุกคนยกเลิกหมดเลยแล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือก่อนปีใหม่จำได้ไหมครับว่าทุกคนโรงแรมหรือว่าร้านอาหารเนี่ยจะเตรียมของเอาไว้จะฉลองกันร่วมปีใหม่แต่ได้เกิดเชื้อโควิด -19 รอบ2เนี่ยเกิดขึ้นมาก็เลยทำให้มีการยกเลิกและตอนนั้นก็ทุกคนก็หยุดอยู่บ้าน มาณวันนี้เหตุการณ์นี้มันก็คือมันกลับมาอีกแล้วครับก็คือว่ามันเกิดเหตุการณ์ระบาดรอบ3ของผู้ที่ไปเที่ยวในผับในบาร์ในคาราโอเกะนะฮะมันก็เลยทำให้ณวันนี้ทำให้คนเนี่ย ไม่อยากออกไปไหนก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนยกเลิกโรงแรมอย่างวันนี้ที่เสม็ดนะฮะยกเลิกไปแล้วร่วม 80% เลยครับทำให้การเดินทางเนี้ยลดลงเลยนะฮะแล้วก็ผมทราบข่าวที่หัวหินเองก็ยกเลิกไปแล้วร่วม 30-40% ด้วยกันขณะเดียวกันทางภาคจังหวัดเขาเองเขาได้ออกมาประกาศนะครับว่าหัวหินของเขาเองเนี่ยมีมาตรการที่ เข้มงวดแล้วก็ถูกต้องระบบสาธารณสุขนะครับก็เลยออกมาประกาศบอกว่าไม่เป็นไรคือทางหัวหินเนี่ยเราจัดการได้อย่างด้วยดีนะฮะขอให้เชิญชวนออกมาเที่ยวแต่มันก็ลักษณะเดียวกันของทางส่วนกลางเนี่ยก็ออกมาบอกว่าขอให้ทุกคนอยู่บ้าน มันก็เลยกลายเป็นว่านะตอนนี้ภาคเอกชนที่เกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยก็อยากจะให้เงินตราเนี่ยเข้ามาสู่พวกเขาบ้างทางส่วนกลางเองก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้กันไปก่อนนั่นก็คือการอย่าเคลื่อนย้ายคนหยุดอยู่กับบ้าน แล้วผมก็เห็นก็คือว่าหลายๆจังหวัดนะครับของ จะเป็นสระบุรีเมื่อวานนี้ออกประกาศออกมาแล้วว่าห้ามยกเลิกทุกอย่างหมดไม่มีงานทำบุญตักบาตรไม่มีงานอะไรทั้งสิ้นเลยครับขอให้ทุกคนอยู่ที่บ้านกรุงเทพมหานครเองก็สั่งยกเลิกในการทำบุญตักบาตรตอนเช้าเหมือนกันในส่วนของลาวเองเนี่ยก็คงจะมีการผ่อนผันค่อนข้างได้ดีกว่าไทยนะเพราะไม่มีผู้ติดเชื้อแต่ยังไงซะก็คงต้องฝากลาว ฝากสปป.ลาวและคนลาวด้วยนะครับว่า เหตุเกิดที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเราอะ ลื่นเริงกันเกินขอบเขตละมั้ง เรามีความสนุกเรามีความลื่นเริงจนกระทั่งเราขาดสติหรือเปล่า จนกระทั่งทำให้เราติดกันนะฮะอย่างเช่นบางคนก็จะกินเหล้าตามจอกหรือว่ากินกันโดยที่ใช้ แก้วเดียวกันบางคนจะสูบบุหรี่โดยใช้มวลเดียวกันบางคนจะใกล้ชิดกันโดยที่ เวลาคุยกันแล้วลืมใส่หน้ากากนะฮะหรือเราคิดว่ามันคงไม่เป็นอะไรหรอก แต่เวลามันเป็นขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเอากลับมาค่อนข้างยากเหมือนกันก็คงจะต้องฝากว่าในการลื่นเริงเนี่ยมันก็คงอยู่ในขอบเขตแล้วมีสติมันก็คงจะทำให้เรารอดพ้นแล้วก็ปลอดภัยไปด้วยกันนะฮะ ก็หวังว่า7วันอันตรายนับหนึ่งในปีนี้ขอให้เรา รอดและปลอดภัยจากการเดินทางแล้วก็จากการติดเชื้อด้วยนะครับ ก็ ขอ สุขสันต์วันปีใหม่ล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับปีใหม่วันไทยและลาว สงกรานต์ไทยและลาวก็ขอให้เราทุกคนมีความสุขและเจริญเจริญแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับ
ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชาชาดาชาชาชาดาชาชาชาดาชาชา คุยกันตามประสาพี่น้อง มาเยี่ยมมาพอนากัน บ้านไกลเฮือนเคียงเฮาฮักแพงกัน น้ำโขงก็ไม่อาจกัน หัวใจของไทยกับลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชาชาดาชาชา
คราวหน้าถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆ เราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ ฝากเที่ยวด้วยนะครับ ฝากเที่ยวฝากทำบุญด้วยนะครับ เขียนมาจังเลยนะฮะ ว่าจะเที่ยวเผื่อเล่นน้ำเผื่อ อิจฉา
ชา ไทยลาว together.